สมานฉันท์เทนฮากยืนยันมูฟออนจากปัญหาซานโชแล้ว เอริก เทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเขาได้พูดคุยกับเจดอนซานโชและพวกเขามูฟออนจากปัญหาที่ผ่านมาแล้ว หลังแนวรุกชาวอังกฤษกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง ดาวเตะวัย 24 ปีกลับมาซ้อมกับปีศาจแดงเป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากมีปัญหากับเทนฮากเมื่อเดือนกันยายนปีก่อน จนทำให้เขาถูกหันชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ จากนั้นซานโชถูกปล่อยยืมตัวกลับไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเดือนมกราคม และเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยม จากการลงสนาม 21 เกมรวมทุกรายการ โดยเฉพาะช่วยให้ทีมเข้าชิงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซานโชเดินทางกลับสู่แคนดิงตันในสัปดาห์ที่แล้ว และการพูดคุยกับเทนฮากก็ดำเนินไปด้วยดี ก่อนที่จะได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกหน ใช่ อย่างที่เราพูดกัน เราได้วางขอบเขตเอาไว้ เทนฮากพูดถึงปัญหาของซานโชแมนยูไนเต็ดต้องการนักเตะดีๆ และเจดอนคือนักเตะที่ดี เรากำหนดขอบเขตไว้แล้วก็มูฟออน เมื่อถามว่าการกลับมาซ้อมของซานโชหมายถึงการเริ่มต้นใหม่สำหรับนักเตะหรือไม่ เทนฮากกล่าวว่าเราขีดเส้นกำหนดเอาไว้แล้ว เรามูฟออน ซานโชไม่ได้เดินทางไปนอร์เวย์เพื่อลงอุ่นเครื่องในเกมนัดแรก ที่แพ้ให้กับโรเซนเบิร์ก 0-1 เขายังมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2026 นอกจากนี้แมนยูยังมีออปชั่นสำหรับการขยายเพิ่มออกไปอีกปีด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ